เดือน เอองูน้อย อืม แล้วเบิ่งเดี๋ยวย่างไปหาโอ้บ่นอนคือแปลนแท้มื้อนี้ฮื้อไปเมียนพุ่นนำบ่
แบบว่าฝนตกคืนนี้เปียกจะบ้น
โอ ฝนตกเปียกบ่มันพาบ่
น้อยเดียวพุกคืนนี้พุกพอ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 
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนมานี่ก็มาพ้อน้องไอเดียแกแม่บุญอีกแล้ว น้องไอเดียก็สิมาหาส่วนขี้ดินแกบ่าวเก้า
โดยกะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคน พี่น้องเอ้ยมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมอยู่นี่แหละเฮือนลูกสาวนางเอกน้อยนางเอกช่องเจ็ดพี่น้องนางเอกบ้านนอกเลย <laughs> นางเอกบ้านนอกเห็นไหมนางเอกคนดังพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละสิพากันเข้าไปเบิ่งทั้งเบาเก้าเพิ่นส่วนขี้ดินอยู่
แม่
ส่วนเป็นบ่
สวดเป็นน่ะมันนัก
สวยหน้าแล้วบ่มื้อนี้
สวยแล้ว
กินแล้วบ่ข้าวเช้า
ยัง
เอ้า คือบ่กิน ฮะ
บ่อยาก
บ่ทันอยากโอ้อันนี้มันจะเป็นข้าวสวยได้นี่ผู้ใดพี่น้องเดี๋ยวสิพาพากันย่างเข้าไปทางในสักวันไปเบิ่งทางเบาเก้าเพิ่นเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่ะอีหล่าคำแพงอ่ะขนมนี่ลูก
ขอบใจเด้อ
โดยอย่าให้ไหม้แม่บุญตกน้ำได้ ไปอีหล่าโอ้ทางเบาเก้าเพิ่นก็ได้พี่น้อง อืมมาเพิ่นจนชวนแล้วอันนี้ เพิ่นจักซี่ก็ให้เพิ่นแล้วก็ดอกจังมา เอาสบายดีเด้อ โอ้
สบายดีสบุญสบายดี
ส่วนปะข่อยเนาะเจ้า <laughs> ออกกำลังกายแต่เช้าเจ้าบ่เก้า อืมฝนแห้งบ่อยู่พี่คืนนี่ ฝนแห้งบ่
บ่บ่แฮงปานใด
คือเห็นซุ่มๆคือเห็นมีน้ำอังหรอก เมื่อวานนี่บ่มีน้ำ
ตกเมื่อคืนนี้
โอ้
แฮงเติบไปแหละแต่ว่าบ่มีลมบ่มีหยัง
แล้วแบ่งให้น้องกินน้ำเด้อน้องยังสิลูกเจ้านะ
น้องทิ
โอ้แล้วแบ่งน้องทิพย์กินน้ำเด้อลูกเด้อแบ่งกันกินเด้อขนมเด้อ
ทิทิว ทิว โดย
โดยอีหล่าเอาไปไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่บุญเบิ่งเบิ่งไม้ให้ทางเบาเก้าก่อน อืมเบาเก้า เด้ออะไรเงี้ย อืมส่วนแต่เช้าคุณบ่
โดย
อืมโอ้อันนี้เห็ดประตูใส่แล้ว
โดยเฮ็ดแล้ว
ขายได้บ่นี่
บ่บ่ได้ขายตอกตอกกันเลย
โอ้ <laughs> ตอกติดเลย
โดย
แบบแบบไผเอายังบ่ได้เลยบัดนี้
โดยโดย
โอ้ตอกเช้านี่บ่คือแต่บ้านนี่บ่
ตอก วานนี้
เออเอาเครื่องเด้สะเครื่องนุ่งของถือเด้ค่ะ
ตอกแรงวานนี้
ของน้องไอเดียเด้เก็บออกอยู่บ่
เครื่อง เก็บหมอกอยู่
โอ
เก็บพอแต่ได้ใช้แหละ
้ โอ้แล้วว่า ป้าเด้อ คันสิเข้าได้แต่เข้าได้แต่สัตว์สี่ตีนกับสองตีนพี่น้อง
เดี๋ยวเอาไม้ใส่อีกจักหน่อยอีก
ถ้าว่าบ่งัดบ่หยังก็คือว่านั่นเนาะเพราะว่า
โดย
อืม ฝนมืดฝนมาอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
คันบ่อัดว่าจักเฮ็ดได้ผู้หญิงอยู่จักเขาสิทำได้สะบุญเลย
เอานั่นแล้วข่อยว่าเมื่อวานมันเปิดอ้าอยู่แล้วมาคิดไปคิดมาแบบนี้มันบ่คักแล้วว่ะ
โดย
เป็นจั่งใดเมื่อยเมื่อวานนี่มีแรงแล้วบ่
<laughs> แม่นคัน
<laughs> เมื่อวานนี่แดดร้อนทำงานหนักเบิดมื้อเบาเก้าเพิ่นโอ้แสดงว่าอยู่พี่คืนนี้ฝนตกแรงกว่าทางบ้านบ่จ๊ะอืม
โดย น่าสิแรงกว่าแหละ
อ้าวเมื่อวานนี่บ่มีเด้น้ำอ่างอันตะลุกอันนี้
แม่นล่ะ
อืมมีแต่ส่วนออกไปก็มีมันสิย้ายได้บ่กระต๊อบมื้อนี้
กระต๊อบนะได้ได้ได้
พอพอตู้สิให้ย้ายบ่มื้อนี้ก็อยู่ที่พ่อตู้สะดวกคันเลายังบ่พร้อมก็บ่ย้ายก็บ่เป็นหยังบ่เก้าเพราะว่าอันนี้เราก็ตอกแล้วนะ
จักนำเพิ่น แม่น โดยโดยโดย โดยโดย
ไว้แบบบัดเลามาแต่โรงหมอจะย้ายก็ได้มีแต่อันส่วนขี้ดินก็เอาแนวมาแอ้มไว้บ่ให้มันเจิน
โดยโดยโดย
บ่มีแนวกวบเนาะบ่ให้เด็กน้อยขึ้นแล้วมันสิเจินอีกว่าห้ามเด็กน้อยบ่ได้พี่น้อง
โดย
<laughs> มีแต่ย้ายไว้
เดี๋ยวหาไม้อัดใส่ก็ได้จักหน่อยก็
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาไม้เอาไม้
เราบ่ให้เด็กน้อยเข้า
โดยเฮ็ดคือของแบบคือของอนงเลยก็คล้ายแหน่นี่ก็ได้
แม่นแม่นนี่แหละแล้วก็เอาบล็อก
อ้อมๆไว้
เอาบล็อกอ้อมก็ได้บ่เก้า
โดยโดยโดยเอาบล็อกเนาะอ้อมไว้
อืมเอาบล็อกอ้อมไว้คือของลาวนี่บ่
โดยโดย
เด็กน้อยเราก็พยายามเห็นเขาขึ้นแล้วเราก็บอกเขา
โดย
เยอะจุดๆว่ะ
<laughs> สำคัญกับลูกบ่ก้าวแหละดื้ออีหลี
<laughs> มีอันเดียวนี่บ่ส่วน
<laughs> โดย
อ๋อเนาะมีสองอันยังว่าสิส่วนช่วยกัน
<laughs>
นำลาวนี่บ่มีบ่เนาะบ่ได้ถามเลา
ไอ้น้องเนี่ย
ฮะ
ไอ้น้องนี่บ่
ถามเพิ่นเบิ่งดูหะสิบ่ได้ส่วนช่วยมันแล้วไวเมื่อยได้ผู้เดียว
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกสมบูรณ์
<laughs> ว่าเจ้าอย่าเป็นหยังได้วานนี่เจ้ายังเมื่อย <laughs> บัดเจ้าเมื่อย
มันเรียกผู้ชายเฮ็ดนะแม่นผู้หญิงเฮ็ดสมบูรณ์เอ้ย
บัดเจ้าเมื่อยแล้วไผสิมาอั่นเฮ็ดบัดนี้
เมื่อยก็เซา
<laughs> เมื่อยก็พักเนาะ
โดยเมื่อยก็พักผ่อน
ต่างช่วยพ่อเรานี่แหละเฮ็ดจั่งใด
เออ มันเมื่อยแล้วสิเฮ็ดอยู่เมื่อยก็เซาไป
อืมกะว่าเมื่อยก็เมื่อไสคือว่าสิไปหาหน่อไม้มาแกง
ยังบ่ได้ไป
บ่อ๋อสิได้สิไปหาหน่อไม้มาแกงนี่แหละโอ้กำลังให้อีหล่าไปซื้อ เอ็มร้อย เบิ่งรถเด้อลูกเด้อเมื่อยก็เซาเนาะแห้งแข้งจะได้บ่กล้าเว้ย
โดย
อ้าว <laughs> ข้อยต้องเป็นบ้าอั่นแต่ลืมอีกแล้วอันยาวิตามินเมียเจ้า <laughs> โอ๊ยบ่กล้าเว้ยบ่ได้กินง่ายดอกสาวเมียเจ้า
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสมบูรณ์บ่เป็นหยังดอก โดย
คืนนี้ก็ยังนำอยู่ว่าแชตมาว่าซื้อยาเด้อข้อยติความจำข้อยนี่
อ๋อ เรียกหลายทางก็ลืมไปแล้วเนาะ
<laughs> แบบว่าเราต้องคิดนั่นคิดนี่นะบ่เก้า
โดยโดย
มันก็เลยแบบลืมว่าซั่นซะ <laughs> โอ๊ยต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นเป็นเป็นมื้ออื่นเป็นมื้ออื่นอีกก่อนมื้อแลงนี่สิเมื่อสิแวะซื้อเลยมื้อแลงนี่
เป็นหยังบ่เป็นหยัง โดยโดย
อยู่แถวนี้มีบ่สะร้านขายยาแถวบ้านดงมะแงวนี่บ่เห็นเนาะเพราะว่าบ่เห็น
จักเลยบ่ค่อยเห็นแม่น
โอ้ย ต้องให้น้องไอเดียไปซื้อเอ็มร้อยเอามาให้เพิ่นเติมเป็นสองร้อยห้าสิบ
อืม
<laughs> เมื่อยก็ใครอยู่เฮ็ดตอนเช้าสิเนาะมันเย็นแน่
โดย
ช่วงเที่ยงๆเมื่อวานนี่ป๊า บ่เก้าเอ้ย ข้อยเห็นเจ้าเฮ็ดเวียกข้อยก็ยัง เมื่อยแทนแหละ
เฮ็ดตอนเช้าคะแนนมันบ่แดดแรงบ่ก็สิบ่เมื่อยดอก
แม่น มีหยังเจ้ามาซอยเพิ่นก็มาตอนเช้าเอา
บ่ปานใด โดยโดย
กะว่าแดดแก่ๆก็เมื่อพักผ่อน
โดยโดย
จั่งใดตัวเองบ่สำบายแล้วมันยากเดะ
<laughs>
เพิ่นเว้าได้เอ็นดูเขาเอ็นเฮาขาดได้เพิ่นว่า เอ็นดูเขา
ถ้าเพิ่นคันเฮ็ดแล้ว
ฮะ
คันเพิ่นเฮ็ดแล้วค่อยไปจากลุยแล้วก็ได้สมบูรณ์ <laughs> แม่น
อยากให้มันแล้วบ่ <laughs> อืม เพื่อสิเบิดแห่โอ้แห่นี่ยังหลายเติบอยู่นะบ่าวเก้า
<laughs> เนาะ
สมมุติว่าเฮาอั่นเทคานจักว่าพอบ่จักอันอันเฉพาะอัน
พอพอน่าจะพออยู่
แบบเทคานเฮาทันได้ก่อได้หยังเนาะแบบว่าเฮาก่อแอวขึ้น
โดยโดย
กะว่าเทคานนี่ข้อยคิดว่าชงสิพออยู่
พอพอพอ
มันก็หลายเติบเดะนี่
โดย
นี่มันหลายเติบเดะ เพราะว่าบัดเฮาอันนั้นเฮาต้องสั่งมาใหม่หั้นนะ
โดย
นี่แห่เพราะว่าเพิ่นสั่งตอนมาเฮ็ดห้องน้ำแม่นบ่
โดย
อืม ไปบ่สิ ให้ทางบ่สิ โดยโอ้มื้อนี้คือใส่เสื้องามแท้มื้อนี้ เออค่ะ
<laughs>
โอ้ให้เพิ่นช่วยทั้งบ่เก้านำ
ได้อยู่
โอ้ได้ได้อะช่วยกันช่วยกัน
โดยโดย
ร่วมด้วยช่วยกันเออ
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวสิมาซอยคือคือ
ว่าสิโอ้ มันสิได้แล้วไวๆ
โดยโดย
อืม เออ อย่าได้อย่าซับตีนเจ้าของเด้อ อืม ไว้เทคานได้แล้วส่ำนี้ มันก็หลายเติบ อืม ป๊าเป็นตาดำนาไวแท้บ่สิ
<laughs>
เออตาดำนาไวได้กวดขี้ดินไวซ้ำ
คักได้ว่าสิก็ได้
<laughs>
<laughs> แบบสายจวดอยู่บ่จักว่าสิก็ได้เนาะ
เด้ใจจวดว่ะ <laughs>
<laughs>
อืมดูจักว่าดำนาก็บ่เป็นซ้ำบ่จ๊ะ <laughs>
ไปเนาะ
ดำเป็นอยู่บ่นาน่ะบ่ได้ไปใกล้นาซ้ำบ่จักปี
ไปแล้วนอนนอนคืนเดียวไปนอน
เอานอนนาบ่เออไปซื่อๆนะบ่ได้ดำนาน่ะ
นอน ไม่ใช่ครับ
กล้าบ่ยาวติ
ได้
อืมข้อยก็กล้ายาวตาตาเดียวหั้นแล้ว
คิดว่างูนะเนาะ
มันหยัง
ไส้เดือน
เรียน
ผีไส้เดือนเอองูน้อยอืมเบิ่งเดี๋ยวย่างไปหาทางพ่อตู้ก่อนจักบาทจักหน่อยสิมาเบิ่งเพิ่นใหม่เพิ่นออกกำลังกายกัน
โดย
โอ้แบบบ่มีไผเข้าได้ออกได้แล้วเขาบ่งัดปิดคักบานหยังบาดนี่เออแต่ครั้งนี้ก็ขังแล้วบ่
ขังแล้ว
เออยันอืมเรียบร้อยเออจั่งซี้แหละคักคักย่างเลาะไปทางพ่อตู้ก่อนเออมื้อนี้ฝนตกแรงมื้อนี้โอ้ขวดถิ่มซะนี่แล้วจูดไฟแตกใส่ตาบอดได้นี่อืมที่ครัวเพิ่น
ว่าสิกวาดเช้านี้มันยังเปียกอยู่
มันเป็นคน ยังอะหน่อไม้ไว้ใช้นี่
น้องไม่เอาในก่อนแล้ว
เออสบายดีเด้อพ่อตู้
โดยสบายดี
โอ้ย
ว่าสิฮักให้น้องไอเดียแกงเป็นข้าวบุญกินมื้อนี้
เออ โอ้ แม่นบ่ เออให้เพิ่นแกงเด้อเดี๋ยวตอนเที่ยงสิมากินนำป้าเด้อพี่หน่อไม้งามอีหลี
งามอยู่นะ
อืม
คันบ่พอก็เอานอมันอีกสบุญเลย
มีหยังแนวเหมือดนี่โอ
ว่าสิ้ให้บ่าวเก้าไปซื้อกระดูกแล้ว
อ๋อ
แกงชวนชาวบุญกินลองเบิ่งจักบาท
โดยโดย โอ้แม่นบ่
นะ
โอ้บ่นอนคือแปลนแท้มื้อนี้คือไปเมียนพุ่นนำบ่
แบบว่าฝนตกคืนนี้เปียกจะบ้น
โอ ฝนตกเปียกบ่มันพระบ่
น้อยเดียวพุกคืนนี้พุกพอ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 พ้นพระมาแล้วพ้นญาติแล้วพ้นตกแห่งเติม
เออ
แล้วก็พากันลุกนั่งส่งคนพอลูกคืนนี้นั่ง
มันหัวเทสังกะสีใหม่อยู่เนาะมันหนังหัว
นี่ บอนบอนเพิ่นลบเขาลบเขาเด้
อืมมันหย่อเนาะ
แบบว่าเขาตอกเหล็กตะปูแล้วมันบ่ถึกไม่เส้น
เออๆๆ เออๆๆ
เป็นปูเป็นฟองนะฮะแล้ว
เออ ก็เลยเป็นปล่องก็เลยรั่ว
หัวญาติแล้วก็สาดมาทางนี้ขึ้น
มันลมบ่คืนนี่
ลม
โอ
ฝนตกลม้นำสาดมาทางนั้นอีก
อืมๆๆโดยๆเดี๋ยวขออนุญาตเด้อพ่อเอากินไปอ้าวเปียกแล้วเนาะมันละ
เปียกบ่ได้บ่นอน โดย เปียกเปียกแล้วก็พากันฮื้อเชื่อนอน
ขึ้นตากไว้บ่
ฮื้อเชื่อนอนแล้วก็ตากแล้วใส่
มื้อนี้ก็สิตกอีกอยู่บ่จั่งใด
ตก จะว่ามันนี่เป็นปัญหามันนี่ก็ได้
เสียบอยู่บ่ตู้เย็นนี่ถอดแล้วบ่ไฟ
เขาถอดไฟแล้ว
อ๋อมื้อกลางเว็นน่ะเพิ่นถอดบัดนี้เอาตู้เย็นสิบ่ตายบ่พ่อ
ถอดทุกเทื่อ จักแล้วก็จำเป็นแหละจะเฮ็ดจังได๋
อืมหากกลางคืนน่ะเพิ่นเติดเปิดให้
ยามมื้อแลงแล้วเพิ่นเสียบ
อ๋อ
จักเขาเฮ็ดแนวไหนจังวะ
นี่ ไก่สิบ่เน่าบ่ไผซื้อไก่มาให้อันนี้
ก็ไก่เบาชิดซื้อมาให้
อืมมันย้านมันเน่าเดะ
จักบ่เน่าดอกหากมาเช้านี้
อืม
จะน้อยเขาก็เฮ็ดกินเบาเก่าก็กิน
บ่ใครเลาเฮ็ดบ่ขึ้นไว้ช่องนี้ก่อน
โดยๆๆ
อืมเพิ่นให้บ่ให้เพิ่นถอดได้บ่
ก็บ่กล้าบอกเพิ่น
เอ้าเฮาเสียเพิ่นคือว่าเบาเตียงว่าสิเสียรายเดือนให้อยู่เว้า
เสียรายเดือนจากเบาเตียงคุยหรือยัง
เบาเตียงเพิ่นคุยกับเราแล้วบ่ซะ
ก็บ่ฮู้
แนวเบาเตียงเราไปต่อเราช่วงสิเรียบร้อยได้เบาเตียงน่ะ
ก็ว่าในนั้นแหละสิเรียบร้อยแล้วเบาเตียงหาเบาเตียงไป
เขาเจ้าไปเว้าก็อันเสียบให้แหน่กลางเว้นก็ สิเสียดอกรายเดือนนั่นว่าสิสิเสียซอยว่าสิเพราะว่ากลางเว้นในตู้เย็นยันมันหยังแนวกินเน่าว่าสิ
ก็สิได้บอก
เจ้าก็ลองเว้านำเพิ่นลองเบิ่งเพราะว่าเจ้าบ่เว้าเด้
บอก
คือ YouTube มาเขาก็บ่ได้เสียบไฟดอกว่าสิ เจ้าก็บอกเพิ่นย้านแนวกินเน่าว่าสิ
สิลองบอก
เออเจ้าบอกเพิ่นเด้อลางเทื่อเราบ่บอกเพิ่นก็บ่รู้ได
บอกบอก แม่น
ต้องเว้าเพราะว่าเรามีตู้เย็นนี่เพราะว่าแนวกินแนวอยากเรา
ถ้า
เจ้าก็ไปเว้านำเพิ่น
ถ้าว่าบอกแล้วเขายังถอดแล้วก็
แม่นแม่นแม่น
ยัง
โดยก็บ่เป็นหยังถ้าเราบอกแล้วเพิ่นยังนั่นก็
นี่ ยาเนาะ
ถือว่าบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
พอสิ้นเดือนสิ้นหยังเราก็จ่ายนำเพิ่นจั่งซี้นะ
โดย
เพิ่นก็เว้านำเพิ่นเพราะว่าย้านว่ามื้อนั้นย้านเว้าเตียงบ่พ้อเพิ่นย้านว่าบ่ได้คุยกัน
แม่น
เอ้อเอ็มร้อยไปให้บ่าวเก้าเด้อล่ะเด้อ ผู้บ่าวเก้าทันได้มาผู้เพิ่นมาแล้วเจ้าถือไปให้เพิ่นเด้อ ป้า ขี่รถน่ะเบิ่งแหน่ขี่รถน่ะ
ระวังนะขี่รถนะโดย
รถนี่เบิ่ง ขี่รถไปใช้ได้เด้เพิ่นมีรถถีบ โอ้ อย่าลืม
ด่างขนุนผู้ไป
อันน่าเบิ่งรถได้อีหล่ะ
รถมาจอดไว้ตามแคมป์แล้วก็
อืม นั่นแหละ
น้องไอเดียย่างไป
บ่ให้ข้ามไปพุ่นเด้อบ่ให้ข้ามทางเด้อย้านรถเด้อ
มีความทางบ่
ฮึ
บ่ให้ข้ามนี่ฮ้านอยู่นี่ล่ะว่าอยู่เจนี่บ่
โดยห้างกินเจภาค
อืมโดยโดยโดย ฮ้านอยู่เจ
อย่าไปข้ามทางนะ
เอาไปให้บ่าวเก้าไว้ลูกไป ให้เพิ่นเดี๋ยวไป อืมเดี๋ยวบ่
โดยโดยโดย
อ่ะไปให้เพิ่น <laughs> อ่ะ ไปเอาไป มีแต่เจ้าคุยนำเพิ่น ให้เพิ่นเสียบให้กลางเว้นนี่เด้นี่แนวกินแนวอยากนี่คันสิซื้อชิ้นหมูชิ้นมัดมาใส่มันก็เน่าแล้ว
โดยโดย คุย คุยให้แล้ว แม่น แต่ว่าจักหน่อยเพิ่นมาดอกเพิ่นมา
อันนี้ก็น้องไอเดียละ
เขาจะไปคุยลองเบิ่ง
ใช้เออล้างอีหล่าเช็ดคู่มือเด้อลูกเด้อไขเบิ่งเด้อ อืมเจ้าต้องหาผ้ามาเช็ดนี่เห็นบ่เห็นบ่มันมุมนี่เจ้าเจ้าเช็ดน้ำอีกนี่เห็นบ่ ให้มันสะอาดตู้เย็นเจ้าจะได้มันสิเหม็นคือปลาแดก <laughs>
เฮ็ดอีก อัน
มื้อนี้สิแกงหน่อไม้บ่มื้อนี้ หึ
โดย
สิแกงแซ่บๆเด้อสิมากินนำเด้อ
โอ้ผักชะแงะเฮือนอันนั้นแม่เฒ่าจันเราเราขายบ่ล่ะ
อ๋อ
จากคาบูฮู
อืม
จักหน่อยสิให้
โหนนี่
ฮ้อนบ่อาบน้ำเด้อฮ้อน
สิให้บ่าวเก่าไปได้ไปเข้าไปอาบน้ำ
อื ม
ฮะ
เออแม่เฒ่างามอยู่บ่
บ่ฮู้
อืมๆ
บ่มีน้ำ
บ่มีน้ำ
อืมนั่นแหละเว้านำเพิ่นพ่อเอ้ยเว้านำเพิ่นคุยกับเพิ่น
โดยๆๆแม่น
ย้านว่าบางเทื่อย้านเพิ่นบ่เข้าใจนะ
แม่น
เห็นเราไปเสียบแล้วย้านเพิ่นย้านเปลืองไฟย้านโอ๊ยอันย้านว่ามาชาร์จแบตชาร์จหยังอยู่นี่ก็บอกเพิ่นเพราะว่าย้าน
ย้านแม่นแหละ เนาะ
ย้านย้านแนวย้านแนวกินเน่าว่าซี้ ขอเสียบนำแหน่ว่าซี้
ไฟเบิดแล้วบ่เนี่ยบ่
เพิ่นถอดไฟแล้วลูก
บ่มีบ่เพิ่นถอดแล้วดอก
เพราะว่ากลางเพิ่นสิให้ไต้แต่กลางคืน กลางเว็นเพิ่นผัดถอด
เพิ่นเพิ่นถอด
มีแต่คุยกับเพิ่นให้เข้าใจเพิ่นแหละ
เนาะบ่ให้ถอดเนาะ
เจ้าก็ว่า สิขอสิเสียรายเดือนนำดอกซ้ำได้เพราะว่าตอนนี้ก็ทางอันเบาเตียงเพิ่นก็มาสิเอาให้อยู่ว่าสิ
ของกิน โดย
เป็นได้บ่าวเก้าเพิ่นได้โทรถามอยู่บ่เรื่องไฟเรื่องหยัง
บ่เก้าโทรวานยังบ่ติด
อืมบ่ติดอ้อๆ
บ่ติดวาน
โทรบ่ติด
โดย
แล้วก็คุยกับเพิ่นลมกับเพิ่นจักหน่อยก็สบายดอกมันได้ใช้ไฟเราเอง
แม่น
เพราะว่าเราใช้นำเพิ่นก็มันก็อยากอึดอัดแหน่จักหน่อย
แม่น
ก็บ่เป็นหยังมีแต่เว้านำเพิ่น
แม่น
จั่งซั้นกลางเว็นซี้มันก็บ่ได้แหล้วลางเทื่อเราอยากหายน้ำหายในเข้าตู้เย็น
ก็บ่ได้แหล้ว
ก็
ก็จะกินแหล้วเนาะมันร้อน
ก็มี แม่นๆๆ
แล้วมันร้อนแล้วก็บ่มีน้ำเย็นกินมันก็
อืม
บ่ได้แล้วบ่เป็นแล้ว
อ้าวตู้เย็นก็มีเด้นี่
แม่น
มีแต่คันว่าฝนตกแรงก็คันว่ามีผ้าก็เราอยากให้คลุมไว้อยู่ย้านฝนฟ้าเข้าใส่ตู้เย็นย้านมัน
เด้ไฟยาง
ย้านมันเสียแหละคันฝนตกแล้วพวกคลุมไว้
ไฟยางพกคืนนี้ก็ได้
นั่นแหละปกไว้
หากเขาออกเสาร์นี้
อืมเราคลุมไว้
โดย
เดี๋ยวเราสิไปทางเบาเก้าก่อนเด้อ
โดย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 อันน้ำ
โดยๆ เออมื้อนี้ฝนแรงมื้อนี้เออเอออืมฝนตกใส่บัดนี้ปวกคือสิไหลไปเบิดได้น้ำแป้นเนาะอืมโอ้บัดต้อมเข้าแล้วยังบักหลายบ่แม่นน้อยๆเด้อเออ
เบิ่งขึ้นหน่อยเนาะ
เราเบิ่งเด้มันเปเด้เด้บล็อกบล็อกก็ยังมีมีแต่เอาบล็อกมาอ้อมไว้ก็เอาไว้มันจั่งคักบ่ให้ขึ้นเด้เด็กน้อยบัดนี้เรียบร้อยบ่บ่เก้าเอาบล็อกบ่บัดนี้มาสิมาพี่มาพี่ร่วมด้วยช่วยกันนี่ <laughs> เออแบบนี้บ่เผื่อมันเจินติกะกะตั้งวิทย์อยู่ติกระต๊อบเนาะวิทย์อยู่ดอกอืมอืมวิทย์อยู่ดอกร่วมด้วยช่วยกันอืมเรียบร้อยบัดนี้มีแต่ห้ามบ่ให้เด็กน้อยขึ้น
โดย
<laughs> ได้บ่เจ๊เสียมจกเด้ออืมตั้งให้ดีได้มันล่มนะเจ้าอืมอือฮึอืมอืมเห็นว่าของเราน่ะยังบ่ได้มีไผขึ้นเลยของเรา อ่าเฮ็ดสูตรสีจำๆแน่ <laughs> สั่งอีกแล้วอ่ะในว่าสี่ศูนย์นั่นนี่ <laughs> สีมันมาสั่งอีกอ่ะเพิ่นนั่งเฉยอยู่อะไร
มาเถอะหน้าเนาะ
<laughs> เพิ่นนั่งเฉยอยู่อ่ะมาว่า
เถอะหน้าเป็นงานเด้
<laughs> แล้วว่าเก้าว่าถือใจแล้วว่ะว่าเจ้าของมายืนสั่งว่ะมาจับว่ะ <laughs> เออเออคักแหละว่ะนี่อ้อมไว้ซื้อแพงๆอยู่โอ้รวมเบิดนี่เกือบล้านพอได้สองอันนี่ได้ได้สำเทคาเนาะสิเนาะ
โอ้ได้
อืมได้สำเทคานี่ระวังเด็กหน่อยเด้ออย่าเข้ามาสำคัญเด็กหน่อยแหละอืมคักอีหลีบาด
หักบ่
คักแล้วเนาะแบบนี้มีแต่มาเบียดทั้งหัวแล้วอีกแค่สองสามก้อนนี่ค้อนตีไว้จ้ะนะผู้
เป็นปี
อ่าละ
อ๋อระวังลืมนะ
โดย
ยังยีหล่าคนงามหึเห็นบ่เพิ่นเฮ็ดให้นี่เออเอาหยังอะน่ะ
ถอนหายใจขึ้นเมื่อยเด้
เออเพิ่นน่ะได้สิได้เฮ็ดถอนหายใจเอ๊ะว่าซั่นได้อุ้ยสะนางเอกเพิ่นหายใจเอ๊ะว่ะ <laughs> นางเอกน้อยบัดใหญ่นี่สิเป็นอัน YouTube คือว่าวเตียงอีหลีบ่หึคักแน่บ่ฮะมั่นใจบ่เปิดคลิปดูๆเด้อมาเปิดคลิปในแม่บุญเด้อเปิดแต่ตอนจบพร้อมตอนจบคลิปพร้อมอืมได้แล้วนี่ก็ได้เปิดบักเก้า
ยอดเลยเนาะ
เอาเราก็มาซอยพ่อแล้วพ่อบ่จักความนั่นเนาะเออได้แล้วบักเก้าเอ้ย
โดย
เรียบร้อยจ้ะพักผ่อนพักผ่อนบัดนี้พักผ่อนไปหาหน่อไม้บ่ <laughs> คือเพิ่นเว้าผู้เฒ่าเพิ่นตะกี้อะเอาเด้อว่าไปเซาเมื่อยไปอีหล่าว่าบอกลูกไปเซาเมื่อยเก็บหมักพริกว่าซั่น <laughs> ให้ลูกไปเซาเมื่อยดำนาเมื่อยเซาเมื่อยไปเก็บหมักพริกโอ้มันก็บ่แม่นเซาเมื่อยเด้ออืมอืมทางบ่าวเก้าก็ส่วนแล้วเรียบร้อยก็ทั้งขอบใจทั้งบ่าวเก้านำเด้อบ่าวเก้าเด้อ
โดยโดย
มันคือบ่เจ้าบ่ซอยนี่ก็อีหล่านี่เฮ็ดเป็นบ่ผู้เดียว
เฮ็ดบ่เป็น
ฮะ
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เกี่ยวเฮ็ดบ่เป็นเจ้าก็ขอบใจบ่าวเก้านะแม่
ขอบใจเด้อว่าวเก้า
โดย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 
เด้ อ อ่ะอีหล่ากะแม่บุญสิได้ขอโตวไปทางใหม่ได้อบัดนี้ไปเวียกทางอื่นก็เด้อ
โดย โดย
ขอบใจเด้อทางบ่าวเก้าที่มาซอยเด้อเดี๋ยวมีหยังกะแล้วก็สินั่นมาดอก
โดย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 
ให้เจ้าเบิ่งไปนี่แหละเวียกงานคันมีหยังข้อยก็สิบอกเจ้าอีกดอก
โดยโดย โดย
ก็เรื่องกระต๊อบกระแตบก็เดี๋ยวถามพ่อเฒ่าก่อนคันเพิ่นพร้อมย้ายเดี๋ยวก็เจ้าบอกข้อยเด้อคันว่าเราย้ายก็โทรบอกข้อย
โดย
ทางอีหล่าคือกันเอ้าขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อผู้ใหญ่ใจบุญ
โดย
ที่มาช่วยเหลือเจ้า
ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดี ที่เฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดเรือนให้น้องไอเดีย
ที่ซอยน้องไอเดียมาผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านทั้งห้องน้ำห้องในเด้ก็แม่นเบิด
ที่มาซ ที่ช่วยน้องไอเดีย
โดย
ทุกท่าน
ให้เว้าออกไปขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงซั่นน่ะ
ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้เจ้ามั่นยืนเด้อสาธุ
นี่จั่งซี้แหละความเว้านี่มีแต่ว่าให้เพิ่นว่าขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนเด้อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆจ้ะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเด้อบ่ให้ลืม
โดย โดย
ทุกเทื่อโลด
โดย
โดยทางแม่บุญก็สิกะสิไปทางใหม่เด้อมื้อนี้เด้อแล้วสิมาใหม่เด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
สบายดีลูก
สบายดี
โดยอ่ะสบายดีเด้อบ่าวเก้าเด้อ
โดยสบายดีสบุญ
โดย